สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาเรามาดูกันสูตรที่หนึ่งนะคะที่เรามาปรับปรุงกันสักเล็กน้อยนะคะ เอฟ ซี เรามาเพิ่มแต้มกันอีกสักแต้มหนึ่งนะคะสูตรนี้นะถ้าเราเพิ่มแต้มเขาจะเข้าตรงๆเลยนะคะสูตรนี้นะสูตรที่หนึ่งที่ เอฟ ซี ดูกันเยอะๆนะเอ่อบางท่านก็บอกว่าเก้าสามศูนย์นะทำไมมองไม่เห็นอ่า เอฟ ซี ไม่ได้ดูทุกคลิปนะถ้าดูทุกคลิป เอฟ ซี ก็จะเห็นนะคะเอออันนี้เลยค่ะคนที่ดูเยอะนะแต่ว่าคลิปอื่นๆนะดูแต่น้อยๆนะคะตามทุกคลิปนะจะได้เห็นนะคะอ่าถ้าเราเพิ่มแต้มนะคะก็จะเข้าตรงๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิบสองชุดนะเรามาปรับปรุงกันสูตรนี้สักหน่อยนะเพิ่มแต้มอีกสักนิดนะคะมาฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะ เอฟ ซี อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ อ่าส่วนที่เราเอามาตั้งค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะอธิบายให้ดู หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างนะส่วนนี้ก็จะเป็นสองตัวล่างของงวดนี้นะกับงวดนี้นะคะที่เราเอามาตั้งตรงนี้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะแล้วก็หกห้าคงที่นะคะ อ่ะมาดูกันนะเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าถ่ายไปแล้วมันไม่เรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าไอ้ทำไมไม่เห็นเด้งเลยนะคะถ้า เอฟ ซี นะคะตามหลายๆท่านนะคะก็อาจจะทับถมกันเยอะนะถ้าเราไม่ทันดูนะคะ เอาหกนะมาบวกสามบวกสามนะคะก็เป็นสิบสองนะคะ อืม สองเจ็ดค่ะ เอาห้ามาบวกหกค่ะก็เป็นหนึ่ง หนึ่งสองนะคะ อ่าเอาหกมาบวกหกเป็นสิบสองบวกห้าอีกทีเป็นเจ็ดค่ะอ่าตัวนี้แหละค่ะที่เราเพิ่มแต้มนะคะ อ่าเจ็ดแปดสองนะคะที่เราเพิ่มแต้มนะคะ อ่าจับคู่ทั้งหมดนะคะคู่ที่เข้านะคะ จะเป็นชุดนี้นะคะก็ยังเป็นสูตรเก่าที่เราเอามาปรับปรุงเพิ่มแต้มสักแต้มเดียวนะคะ เอฟ ซี อ่ามาต่อกันสองบวกอ่าบวกแปดบวกแปดนะคะก็เป็นหกค่ะบวกสองก็เป็นแปดนะคะ แปดสามค่ะ เอาสามมาบวกห้านะคะก็เป็นแปดค่ะ แปดเก้านะคะ เอาสองนี้นะมาบวกหกค่ะก็เป็นแปดค่ะเอาแปดมาบวกห้านะคะลงท้ายเลขสามค่ะ สามสี่แปดค่ะ อ่ะจับคู่เสร็จค่ะ คู่นี้นะคะ ดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะเอาสามค่ะมาบวกศูนย์บวกศูนย์นะคะก็ยังเป็นสามค่ะ สามแปดนะคะ อืม เอาสามมาบวกหกค่ะเป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์นะคะเอาสองมาบวกหนึ่งเป็นสามนะคะ หกห้าคงที่อีกทีนะคะเป็นแปดค่ะ แปดเก้าสามค่ะตัวนี้แหละค่ะที่เราเพิ่มแต้มนะคะ ยังจะมีอีกสูตรนะคะอีกสูตรจะเป็นสูตรที่สามหรือเปล่านะคะที่เราจะมาเพิ่มแต้มนะ เอฟ ซี แล้วก็จะไปเทียบชนกันดูนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ คู่ที่เข้าค่ะคู่นี้นะคะ ก็ขอให้ YouTube นะคะเปิดทางให้หน่อยนะคะบางที เอฟ ซี เขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นไม่เห็นคลิปเลยอ่าก็ติดตามอยู่ทำไมไม่เห็นเลยแต่บางท่านอาจจะตามหลายๆท่านหรืออาจจะตามเออหลายคนตามเยอะนะคะก็เวลามันเด้งขึ้นไปแล้วเราสมมติว่ามันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะ อืมถ้าเราถ้าเรามองแต่ว่าเอ๊ะเห็นแค่หน้านี้เราไม่ดูทั้งหมดนะมันก็มองไม่เห็นนะ เอฟ ซี ก็บอกว่าทำไมไม่เห็นเด้งขึ้นมาเลยนะเออ ก็ลองดูนะคะก็ติดตามทุกๆคลิปนะถ้าดูแต่คลิปเดียวบางบางทีเราไม่รู้ว่าสูตรไหนมันเข้านะคะ อ่ามาดูงวดที่จะออกกันนะคะ อ่ะโซนที่เรามาตั้งค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็สองตัวล่างนะคะอ่าโซนหลักตัวนี้ค่ะหลักสิบนะคะสองตัวล่างของงวดนี้กับงวดนี้เอามาตั้งนะคะ โซนนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะสิบ อ่ามาเอาสามค่ะสามมาบวกบวกแปดบวกแปดก็เป็นหกค่ะหกบวกสามเป็นเก้านะคะ เก้าสี่นะคะ ตัวนี้ค่ะหลักสิบค่ะเอาแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าค่ะ ห้าหกค่ะ เอาสองบวกห้านะคะก็เป็นเจ็ดค่ะเจ็ดบวกห้าอีกทีนะคะก็เป็นสิบสองค่ะสองสามเจ็ดค่ะ อ่ะทีนี้อันนี้คือหมายถึงเพิ่มแต้มนะคะถ้าตามสูตรของเขาก็คือสองเจ็ดเท่านั้นเราก็เพิ่มแต้มเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อาจจะคู่ก่อน คู่นี้สูตรนี้นะคะที่เรามาปรับปรุงนะคะ เอฟ ซี ก็จะเป็นสูตรนี้ขอ เอฟ ซี ตามทุกคลิปจะได้เห็นนะบางทีถ้าเขาไม่ชนกันนะคะหรือหลักหน่วยกับหลักสิบชนกันนะพี่ช้างก็จะไปหาหลักร้อยที่เขาชนกันเอามาจับอีกทีนะถ้าท่านผู้ชมจะมามองแต่แบบนี้บางทีอาจจะตามไม่ทันนะคะ เอฟ ซี นะเออต้องตามดูทุกๆคลิปนะไม่รู้ว่าจะมาสูตรไหนเอ่ยนะแต่สูตรที่เข้าก็คือสูตรนี้นะคะ สูตรนี้คือเข้าจริงๆงวดที่ผ่านมาพี่ช้างทำแต่สองตัวบนแต่ว่ามีหลักร้อยบนเอามาเอามาตั้งแบบนี้แต่ไม่ได้จับคู่ให้นะคะ เอฟ ซี ก็บอกว่ามองไม่เห็นมีนะคะมี เอฟ ซี ที่มองเห็นประมาณพันกว่านะคะสูตรเนี้ยมีพยานนะคะเออ ถ้างวดนี้ถ้าเราเอามาเทียบชนกันนะคะแต่ก็ไม่ชนกันเลยนะคะไม่มีตัวไหนที่ชนกันมีแต่ตัวนี้ที่ชนกันนะคะลองจับคู่แบบนี้ลดตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะก็ประมาณสิบสองชุดประมาณนี้นะคะแต่ว่าหลักร้อยอาจจะไม่ชนกันเรามาดูกันสูตรนี้กันนะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ หกคู่นะคะ แต่พี่ช้างจะมาปรับเป็นแปดคู่นะคะ ก็จะเพิ่มแต้มที่ตัวนี้นะเขาก็จะเข้าตรงๆนะคะ ก็บิดไปแต้มเดียวนะ ก็สูตรนี้แหละค่ะ ตามไว้นะ ถ้า เอฟ ซี ตั้งใจฟังก็จะเข้าใจนะ ถ้าแบบ เลื่อนไปกอไปเนี่ย มันจะมองไม่เห็นแน่นอนนะคะ ตามกันคลิปที่สองนะคะ เอฟ ซี งวดที่หนึ่งมา มุมนี้นะ ที่สองมามุมนี้นะ ที่สามก็ยังมามุมนี้นะคะ ล่างหนึ่งครั้งนะคะ ด้านบนสองครั้งนะคะ งวดนี้อาจจะมาด้านล่างแถวด้านล่างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ ถ้ามาดูอีกสูตรหนึ่งจะมีตัวที่ชนนะคะ แต่พี่ช้างยังไม่พูดนะคะ ก็ลองติดตามดูนะคะ ตามไปทุกๆคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าไม่ติดตามจะมองไม่เห็นนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ